รอยสักเป็นมากกว่าศิลปะบนร่างกาย แต่สำหรับบางคนสื่อความหมายแสดงความเป็นตัวตนผ่านรอยสัก หรือบางคนอาจจะมีความเชื่อเกี่ยวกับรอยสักในด้านความเชื่อ หรือความเป็นสิริมงคล รอยสักในอดีตไม่ใช่แค่เพียงการประดับตกแต่งบนร่างกาย แต่มีความหมายที่เกี่ยวกับสถานะทางสังคม ความเชื่อ ศาสนา และวิถีชีวิต เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดจนถึงปัจจุบัน ทำให้เกิดมีรอยสักแนวใหม่ๆออกมาอย่างมาก การสักในประเทศไทย คือการสักยันต์แสดงถึงความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์ และความคุ้มครองจากสิ่งชั่วร้าย หรือเสริมสิริมงคลในชีวิต ในหลายๆประเทศ การสักมีความหมายในด้านต่างๆ เช่น งานสักญี่ปุ่น คือเครื่องตกแต่งบนร่างกาย หรือแสดงสัญลักษณ์แห่งความกล้า และเครื่องหมายของอาชญากร รอยสักในอดีตเคยถูกใช้เพื่อแสดงสถานะความเชื่อ หรือบทบาททางสังคม แต่เมื่อโลกเปลี่ยนไป รอยสักก็ได้รับการตีความ และใช้ในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น ตั้งแต่การเป็นตราบาป ไปจนถึงสัญลักษณ์ของอิสรภาพ และในปัจจุบัน รอยสักเป็นแฟชั่น และศิลปะที่ช่วยบ่งบอกตัวตนของผู้สักอย่างเสรี ในยุคปัจจุบัน รอยสักได้ถูกมองเปลี่ยนไปอย่างมาก ในสมัยนี้ รอยสักได้ถูกมองไปในแง่ศิลปะ และความชื่นชอบมากขึ้น ผู้คนได้เปิดรับรอยสักต่างจากอดีต ในการที่มีรอยสักก็ได้พิสูจน์ว่ามีหรือไม่มี ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนดี หรือไม่ดี เพราะคนในยุคสมัยนี้ มองเป็นแค่ความชื่นชอบส่วนบุคคล เราอยู่ในยุคที่จะสามารถเข้าถึงอะไรได้ง่าย เห็นอะไรได้มากขึ้น กว้างขึ้น เราจึงได้เห็นและพิสูจน์แล้วว่าคนมีรอยสัก ไม่ใช่คนไม่ดีเสมอไป ผู้คนมีความคิดมากขึ้น ที่จะตระหนักได้ว่ามันเป็นแค่ศิลปะและความสวยงามเพียงเท่านั้น รอยสักกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหลากหลาย และการยอมรับในความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ในสังคมสมัยใหม่ ด้วยความเปลี่ยนแปลงทางสังคม และวัฒนธรรมที่เปิดกว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรอยสักแฟชั่น สื่อถึงความหมาย หรือรอยสักความเชื่อ เคยถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มคนไม่ดีในสังคม เช่น กลุ่มนักโทษ นักเลง หรือกลุ่มวัฒนธรรมใต้ดิน ทำให้ในอดีต รอยสักมักจะถูกปฏิเสธ หรือมองข้ามด้วยอคติจากสังคมหลัก แต่ในปัจจุบัน รอยสักได้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นในสังคมกว่าสมัยก่อน และที่ทำงานในแต่ละที่ก็เปิดกว้างเรื่องรอยสักมากขึ้น และการที่มีความคิดที่หลากหลายเช่นนี้ กลับสร้างความสวยงามในสังคม เพราะมันทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะเคารพและรับความแตกต่างทางความคิดและมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบรอยสักหรือไม่ ทุกคนต่างมีเสรีภาพที่จะเลือกและแสดงออกถึงตัวเอง ดังนั้นแทนที่เราจะตัดสินคนอื่นจากรอยสักหรือรูปลักษณ์ภายนอก เราควรมองไปถึงตัวตนและคุณค่าที่แท้จริงของเขา เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความคิดและจิตใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในความเป็นมนุษย์
ครับพี่ตือครับเป็นช่างสักอยู่ที่ร้าน Tattoo Maker Shop ทางด้าน art มาแล้วจบมาก็ทำ graphic design นะครับทำอยู่เป็นสักประมาณสัก10 ปีได้มั้งก็ผันตัวเองมาทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็แก๊กมาจนมา ล่าสุดก็คือมาทำพวกงานหนัง พวกกระเป๋าหนังพวกอะไรเงี้ยออกแบบแล้วก็ ไปขายตามตลาด พอเจอโควิดก็เลย ต้องปิดตัวลงไปนะครับแล้วก็ หันมาทำสนใจงานสักดู คือจริงๆอ่ะมันเกิดจากความสนใจมานานแล้ว เรื่องสักเนี่ยแต่ว่าเรา บอกตรงว่าไม่กล้าสัก หรือไม่กล้าที่จะไปลองสักดูนะครับพอถึงวันหนึ่งที่ว่าเอ้ย มันลองหาอะไรที่มันทำสามารถทำที่บ้านได้ ไม่ต้องออกไปข้างนอกเหมือนขายกับกระเป๋าหนังนี่ก็ต้องออกไปตามตลาดใช่ไหมครับก็จะเจอปัญหาเรื่องบางทีฝนฟ้าตกหรือเนี่ยโควิดอะไรเงี้ยก็ต้องปิดตลาด พอมาเอ้ย หันกลับมาดูงานสัก ที่เราเคยสนใจแต่ก่อนเนี้ย ก็เลยลองศึกษาดูแล้วก็ลองหัดดูแล้วโอเค มันไปได้ดีเพราะว่า มันใช้ skill ทางด้านศิลปะค่อนข้างเยอะ สังคมตอนแรกๆงานสักเนี่ยมันเป็นการลักษณะการเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นเอง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ทางด้าน ความเชื่อความศรัทธานะครับหรือว่าสัญลักษณ์ทางด้าน กฎหมายอย่างเช่นนักโทษอะไรพวกนี้นะ ก็จะทำสัญลักษณ์ตีตาไว้ว่าคนนี้เป็นนักโทษทำความผิดไปนะอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาเนี่ยงานสักมันเริ่มเปลี่ยน มันเริ่มเปลี่ยนเข้าหาศิลปะมากขึ้นนะครับความสวยงาม เริ่มเข้ามาในงานสักมากขึ้นแล้ว จนปัจจุบันเนี่ยแล้วพี่คิดว่าในอนาคตเนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็คือ งานศิลปะมันเป็นเหมือนแฟชั่นละ นะครับ คนสามารถเหมือนเราแต่งตัวอย่างเงี้ยเหมือนเราใส่กำไลเราใส่แหวนเราใส่แว่นตาเราตัดผมอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวงานสักจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ในสังคมที่เปลี่ยนมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็มีผลกับงานสักแตกต่างกันไปนะครับช่วงหนึ่งบ้านเรา ก่อนที่จะมีเรื่องของการไปตีตรานักโทษนะฮะบ้านเราก็สักให้กับนักรบ ที่ออกไปรบทำ กับข้าศึกอะไรเงี้ยโดยพวกอาจารย์พระเกจิอาจารย์ต่างๆเนี่ย ต่อมาก็มีการใช้ ตีตรานักโทษเหมือนกันที่ประเทศไทยเนี่ยนะ มันก็เลยภาพจำช่วงนั้นเนี่ยในช่วงนั้นรอยสักมันก็เลยเป็นในทางด้านออกไปในแนวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับคนที่มีโทษ โดนจำคุกหรือว่าทำผิดอะไรมาอย่างเงี้ยจะมีรอยสักเยอะ มันก็ติด มาในสังคมจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ ยังมีอีกอยู่หลายคนที่ยังมองรอยสักเนี่ยคนที่สักเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดี เป็นคนที่น่ากลัวนะครับแต่มันเริ่มน้อยลง นะฮะเพราะว่าความเข้าใจในเรื่องของศิลปะความสวยงาม หรือแม้กระทั่งเรื่องของอัตลักษณ์ ก็คือบางทีเราต้องการแสดงออกว่าตัวเราเนี่ยสนใจเรื่องไหนอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่จะสัก ลายพวกนี้ลงไปในตัวได้ เรามีความผูกพันกับใครบางคนอย่างเช่นพ่อแม่ลูกใช่ไหมครับหรือใครที่หรือปู่ป้าปู่ย่าตายายที่เราผูกพันมากเราก็เอามาสักในตัวเราได้เหมือนกันเพราะรอยสักมันจะค่อนข้างติดไปนาน มันดีขึ้นฮะ ความเชื่อใน มุมมองในสังคมเกี่ยวกับเรื่องสักเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆจะสังเกตเห็นว่า ทุกวันนี้ช่างสักเยอะขึ้นร้านสักเยอะขึ้นคนสักเยอะขึ้นนะครับแม้กระทั่งพ่อแม่พาลูกมาสักก็มี ย้อนกลับไปสัก 20-30 ปีไม่มีนะ ไม่มีหรอกมีแต่ว่าสักไปแล้วเดี๋ยวจะไปทะเลาะกับพ่อแม่ต่างหาก แต่ตอนนี้พ่อแม่พามาสักเลยหรือบางทีแม่มาสักด้วย เนี่ยมุมมองมันทำให้บอกว่ามุมมองในสังคมเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปละเกี่ยวกับงานสักนะครับมันดีขึ้นเนี่ยพูดง่ายๆเข้าใจมากขึ้น ไม่ได้ไปติดอยู่กับภาพจำเก่าๆในสมัยโบราณแล้ว ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆกันดีกว่า อย่าง The Rock อย่างเงี้ยฮะ ลายเผ่าของเขาอ่ะ มีคนเอามาสักเยอะมาก ในโลกนี้เลยนะ เยอะมากนั่นหมายความว่าโดยตรงเลยเห็นไหมว่าสื่อภาพยนตร์เนี่ย ทำให้คนที่เสพสื่อภาพยนตร์หนังอะไรพวกนี้ก็ เอารูปแบบงานสักของดาราที่เขาชอบเนี่ยมาสักในตัวเหมือนกันหรืออีกแนวหนึ่งก็คืออย่างเช่นในวงการฟุตบอล ก็จะสังเกตเห็นอย่างเมสซี่อย่างเงี้ยเขาสักที่ขาเขาอะไรเงี้ยนะหรือที่แขนเขาเนี่ยคนก็มาสักตาม ก็มีฝรั่งก็สักตามหลายคนพี่เห็นใน YouTube ก็เอามาโชว์ให้ดูหลายคนช่วงที่ อาเจนได้แชมป์โลกใหม่ๆ ถ้าในปัจจุบันนี้พี่ว่า น้อยนะที่จะมีส่งผล กับการทำงานน้อยลงแล้ว ไม่เยอะเหมือนสมัยก่อนแล้ว อย่างงานข้าราชการเชื่อไหมข้าราชการตำรวจเนี่ยเป็นลูกค้าพี่หลายคนเลยนะทหารตำรวจเนี่ย หรือข้าราชการทั่วไปเนี่ยก็เป็นลูกค้าพี่หลายคนพี่ยังถามตรงๆเลยว่าสักไปเขาไม่ว่าครับตำรวจนะสักนี่เลยออกมานี่เลยเขาบอกว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยว่าแล้วครับอะไรเงี้ยถ้าไม่ออกมาสมมติว่าไม่ออกมาข้างนอกอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะหรือว่าตรงคอหรือว่าตรงหน้า อย่างเงี้ยไม่เป็นไรอยู่ในร่มผ้าเนี่ยเขาไม่ว่าอะไรละนั่นมันก็บอกแล้วว่าสมัยเนี้ย หน้าที่การงานเนี่ยที่มีผลกับงานสักเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ เขามองว่ารอยสักหรือคนที่มีรอยสักเนี่ย เป็นคนทั่วๆไปปกติ มากขึ้นครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่มองว่าคนมีรอยสักเยอะๆ เป็นนักโทษหรือเปล่า ไปทำอะไรมาไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะสมัยนี้เขา เลิกมองกันอย่างนั้นมากน้อยลงละมองกันน้อยลงนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งอย่างการไปสมัครงานเงี้ยดูได้เลยว่าการไปสมัครงานบางคนมีรอยสักไปเต็มเลยก็ยังรับ มุมมองเรื่องรอยสักมันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตพี่เชื่อว่านะมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่มันต้องอยู่ที่ว่า อย่างพี่ยกตัวอย่างอย่างเช่น <coughs> คนที่มีรอยสักคนหนึ่งเนี่ย เขาเป็นได้ทั้งคนดีและคนไม่ดีเหรอครับพี่ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีรอยสักจะเป็นคนดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นเราไม่ควรไปตัดสิน นะครับอันนี้ให้มุมมองเอาไว้ ส่วนคนที่ปวดตัวเก้งๆเนี่ย เราจะเชื่อได้ไหมว่าเขาเป็นคนดีมันก็เชื่อไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยเราไม่ควรไปตัดสินใคร จากภายนอกไม่ว่าจะเรื่องรอยสักหรือว่าจะเรื่อง อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินคนว่าคนนั้นเป็นคนดีหรือไม่ดีเนี่ย ในเบื้องต้นมันก็ผิดแล้วล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีรอยสักหรือไม่มีอ่ะพี่คิดว่ามันไม่เกี่ยวกัน เข้าไปดูได้ที่เพจนะครับ Tattoo Maker Shop นะแล้วก็หรือแอดไลน์เบอร์โทร 080 086 8232 ก็ได้ครับ
โอเคครับครับก็วันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม